เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตกโลกตาย
เฮ้ยเฮ้ ยเฮ้ยเฮ้
ใครมันตีกูเมื่อกี้วะกูไหวตัวทัน
ย
<coughs> ผมไม่ได้เล่น skywar นานพอสมควรนะครับอย่าเปิด
บายบาย
เฮ้ยมึงตายแล้วเหรอ
ไม่ไม่
กูตายคนแรกของเกมด้วยไอ้สัส
กากเกินอ่ะ
จริง
ถูก
กูขอโทษ กูขอโทษ
ว่าจะวัดกันตรงกลางซะหน่อย ตายคนแรกซะงั้น
ว่ากูชนะแล้วแหละ
โอ้มั่นใจเกิน
ว้าว ว้าว ปิงนะมึงอ่ะอุ้ยเฮียวะมาไงวะ
เฮ้ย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 ไม่ไม่เออกู
ไม่ของมึงหรอก
กูไปได้ใครเลย
กูขอโทษอีกรอบ
เจ
เฮ้ย็
ด เจ
มึงไปนู่นเลย็
ด เจ็ด
โอ้ <laughs> ไม่โดนเฉย โอ้คิวเสียเวลาว่ะ
ไม่ได้ มาดิ คิดว่ามองหน้าแล้วเก่งเหรอ
ใช่
ฮะ
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยใครอยู่ข้างล่างวะเอ้า
อะไรวะ
กูนึกว่ากระโดดผ่านไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยใครยิงกูใครยิงกูใครยิงกูใครใคร เอาเอา
เอาไอ้เจดได้ตกโลกตาย
กูเหรอคืออย่างรัว แม่งไม่ตายไอ้สัสเอ้ยแม่งตาย
แหม ตก ตกโลกตายสองคนโคตรทุเรศเลย
เออไอ้เหี้ย โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
โอ้โห
แล้วมึงไปส่งเสริมให้มัน
ไปฮิต ฮิตให้มันอีก
ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่ใช่กล่องเหรอวะ
อ๋อ resource pack มึงเป็นยังไงวะเนี่ยกูอยากเห็น
ไม่เป็นมันเป็นฟักทองไงสีทองทอง ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย
มันสะบัดเมาส์เหรอ
เฮ้ย อ่าทุเรศอีกแล้ว
โอ้ โอ้
ยังรอดอีก What the fuck อะไรครับเนี่ย
เก่ง
เดี๋ยวนั้นนั่นคิวกันนะนั่นคิว เออมีขวานไม่รู้ไปเขี่ย
เก่ง เพิ่งได้เมื่อกี้ใจเย็น โอ้โหแอปเปิลทองคือแบบรวยจัด
อืม
<laughs> มันตีอะไรกันข้างบนวะ ชอบว่ะ
ดูดิ อยู่ข้างบนกัน
อืม รอแป๊บ
อืม
โอ้โห
จุดดิ
จุดแล้วก็วง
โว้โอ้โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้
อืม
เฮ้ย
อืมคอมโบติดคอมโบติด
อ้าว อ้าวเหี้ย มันไม่ตายไอเวน
แต่อะไม่ตายก่อ เอาจิเอาตายแล้วมันตายแล้ว
ยังคนใหม่
ตายแล้วเนี่ยได้ของแล้วเนี่ย
ยัง ใช่เหรอวะ กูบอกแล้วยังเฮ้ยเลือดมันละสองธนูดิ หวยเอ้ยทีนี้ยิงไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายเองนี่กูขำนะ
แหม
สิ้นเปลือง เปลืองวะ เอิ่ม <laughs> แล้วมันก็เสือกโดดตาม มึงมาวิ่งไล่แปะอะไรกันเนี่ย
อ่ะ
ถามจริง
อ้าว เฮ้ยใครอยู่ข้างกู เจ็ด ตายไปไอ้เหี้ยตัวเช่เจ็ดขึ้นนะ เฮ้ย ฟุกจัด
<laughs> จิตคิดกูกลับมาวะ เหี้ยอะไรมึงไอสัตว์ อ๋อไม่มีคิดไปเอง
อะ
กู กูขึ้นมาด่ามึงอ่ะ กูก็นึกว่ามึงจะมาหา
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ
อะไรวะ
้
คิวเอ้ยคิว
ตั้งสารว่ะ เรามาติดตามชีวิตของเจ็ด
เอ้ามึงตายแล้วเหรอ
ใช่ เนี่ยมึงด้วย
ว้าวกูได้ฆ่าด้วยไอ้เหี้ยอ้าว
เอ้าแล้วมันกระโดดเอ้า
อ้าว
เฮ้ยโปไอ้เหี้ยโปโอ้โห
โอ้ยแฮกไอ้สัสโอ้โห
อะ โอ้โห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  โอ้โห
โย มึงแพ้แล้วแหละ กูบอกเลย โหเลือดเลย มึงแพ้แล้วกูบอกเลยไอ้เหี้ยมึงมีโปรมีแฮกด้วย
โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหอ้าวอ๋อนึกว่า โอ้โอ้โอ้โหทิ้งของโอ้โหโอ้โห
เออ เออ เออ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
ตาเอ๋
มันอะไรนะ
งงงง
เฮ้ยมึงดูมึงดูหน้าจอกูหน่อยดิ
บับ
โอ้
โอ้โหบินลงมาแล้วแย่แย่อ้าวใครล่วงวะ
เออ เออ
ฟัก ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรหรอก <laughs> รับไม่ยี่สิครับ เอ้ย
อีกเกมหนึ่งมาอีกเกมหนึ่ง
อีกเกมเหรอ
<coughs> อีกเกมเกม
ไป
ไอ้เหี้ยปิงกูสี่สิบสองล้านไอ้สัตว์
จะได้ครบสิบนาที
อ๋อ
ปิงกูสี่สิบสองล้าน
เฮ้ยแต่กูแต่กูชอบอ่ะ กูชอบตรงที่แบบ กู <laughs> กูกูตกแล้วกูยิงได้คนหนึ่ง
เนี่ย อันนี้
แต่โกตะกี้
insane นะเอ้ยไม่ใช่ insane นะ แต่เจอโปร
ได้ได้
normal normal
ไม่เฮียโรคจิต
รักเซน รักเซน
เนี่ย โอ้ย
มันทำได้ไง มันกระโดดไปได้เลยเหรอ
มาทำไมมาทำไมแม่บ้านนาโอ้ยเย็ดแม่กูตาย
<laughs>
<laughs> มึงโดดมันเร็วจังวะทำไมต้องเป็นบ้านกูกูงงแค่นี้ฮะอีห่ามึงสัตว์ อีเหี้ย เราจะมาติดตามชีวิต ของคุณคิวกันนะครับ อ้าว เอเอ่อเรามาดูคุณโยกันนะครับจังหวะนี้วี
บักขำ
พี ของเรา เฮ้ยพวกมึงเหลือให้แบบเหมือนแต่ก่อนดีเหลือแต่พวกมึงอ่ะแล้วก็มาสู้กันเองอ่ะ
เอ้ยแล้วทำไมไอ้บ้า
เฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยกูสู้คนไม่มีชุดไม่ได้
เฮ้ยอ่อนแอ
เฮ้ย โอ้โห
คุณโยครับคุณโยจังหวะนี้คุณโยครับสู้สู้สู้
โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันโคตรเก่ง
สู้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 
มันโคตรเก่ง มันโคตรเก่ง
สู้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 
โอ้ แตก โอ้
เอาไอ้เหี้ยปลาหมึกลอย
<laughs>